สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะกับวันนี้ครับวันพุธนะครับที่ 27 นะครับเดือนตุลาคมนะฮะ เมื่อวานพูดผิดนะครับพูดวันผิดนะฮะ พูดวันที่ถูกแต่วันผิดเอาจริงๆแต่ก็ทายของวันอังคารเลยนะฮะ ก็นะครับไม่ผิดแล้วนะไม่ผิดแล้วนะมีหลายท่านเขียนมา ก็เลยบอกไปนะครับ โอเคนะฮะวันนี้เรื่องของเรื่องงามยามดีวันนี้ไม่มีนะครับวันนี้ก็ต้องทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกันนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับในวันนี้มีดังนี้ครับเลข1นะครับเลข9นะครับแล้วก็เลข2นะครับแล้วก็เลขที่ อีกเลขสุดท้ายนะครับคือเลข8นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับในวันนี้คือเลข3นะฮะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกเป็นพิเศษเรียงลำดับเลยนะครับ สีแรกเลยคือสีดำนะครับสีต่อมานะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีคือสีเหลืองนะฮะแล้วสีต่อมาครับคือสีส้มนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีคือสีขาวนั่นเองนะฮะแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกวันนี้เลี่ยงๆนิดนึงนะครับคือสีชมพูนั่นเองนะฮะ แล้วก็เมื่อวานผมลงคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายท่านถามเรื่องโควิดนะฮะว่า ไทม์ไลน์โควิดจากนี้ไปนะครับคือ เรียกว่าช่วงนี้เราจะได้ข่าวเดี๋ยวช่วงเดือนพฤศจิกาก็จะมีการเปิดนะครับเรื่องของคลายล็อกดาวน์นะครับหลายจังหวัดเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ อาจจะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็เตรียมจะเอาเงินลงทุนแล้วนะครับจะลงงวดนี้งวดสุดท้ายเต็มที่สุดท้ายนะครับหรือบางคนอาจจะเตรียมที่จะวางแผนการนะครับจากนี้ไปยาวๆเลยอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยลงไทม์ไลน์ให้ว่าช่วงไหนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอีกนะครับว่าช่วงมกรานะครับหรือว่าถึงเดือนกุมภาถึงเดือนมีนาอะไรจะเป็นยังไงนะครับก็ลองฟังในคลิปนี้ได้แล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆ ทำคลิปไม่ได้ให้กลัวนะครับเพราะว่าเราก็จะรู้ว่าแต่ละปีนะครับแล้วมันก็จะมีเดือนบางเดือนที่ล็อกดาวน์นะครับหรือว่าเดือนบางเดือนที่ตัวเลขมันพุ่งสูงขึ้นมาก็เลยทำให้ห่วงแล้วก็กังวลแล้วก็บางพื้นที่อาจจะต้องถูกปิดอะไรพวกนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่า ทำคลิปนี้เพื่อที่จะให้รู้ step ของการวางแผนงานจากนี้ของเรานะครับเพราะว่าถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าการที่จะลงทุนการที่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับจะเที่ยวจะอะไรเงี้ยนะฮะเตรียมซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับหรือว่าจะทำภารกิจอะไรก็ตามในช่วงที่ ต้องระมัดระวังเนี่ย ที่บอกไปในคลิปเนี่ยนะครับเราก็จะได้โอเคจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังก่อนดีกว่าไหมแล้วก็หรือว่าจะเตรียมความพร้อมหรือว่าจะสต็อกสินค้านะครับแบบไหนดีอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาไว้ใช้เป็น guideline นะครับในการวางแผนนะครับอาจจะ เกิดขึ้นนะครับหรือว่าบางพื้นที่อะไรพวกนี้นะครับมันแต่ว่าแน่นอนว่าผมเน้นย้ำว่ามันไม่หนักหน่วงเท่าเดิมแล้วนะครับเราผ่านปีนี้พีคสุดแล้วนะเพราะฉะนั้นที่เหลือถ้าจะมีล็อกไม่ล็อกมันจะเป็นปิดบางพื้นที่มากกว่านะครับแต่ก็ระวังไว้ก็เป็นดีนะโอเคนะฮะเรามาดูดวง12ราศีกันต่อครับ ราศีกรกฎสิงห์กันครับ3ราศีครับคนกรกฎก่อนนะครับวันนี้ภารกิจหน้าที่ที่ค้างคาอยู่นะครับมันจะเริ่มที่จะวุ่นๆขึ้นหรือว่าเริ่มที่จะต้อง มาดูแลเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่ามันจะบานปลายได้นะครับฉะนั้นวันนี้เน้นข้อนึงนะครับอะไรที่เป็นปัญหาเก่าๆหรืองานเดิมๆที่ค้างคาอยู่วันนี้พยายามเคลียร์ให้จบให้ไวจะดีมากๆรวมไปถึงนะครับท่านที่เดินทางนะครับวันนี้เดินทางปลอดภัยเดินทางแล้วประสบความสำเร็จเดินทางแล้วมีเรื่องดีๆกลับมานะครับแต่อาจจะหงุดหงิดระหว่างทางนิดนึงนะแต่ว่าไม่ซีเรียสนะครับแล้วก็ท่านที่ทำงานนะครับวันนี้คนจะทำให้เราเกิดปัญหาเป็นพิเศษนะ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานนะครับหรือว่าใครที่เราต้องเดินสมมติว่าเราต้องเดินทางไปคุยกับใครอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีปัญหากระจุกกระจิกนิดหน่อยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเอาจริงๆก็อย่าประมาทแล้วกันนะมันมีโอกาสที่จะทำงานแล้วคนจะสร้างปัญหาให้กับเรานะครับแต่ผลลัพธ์ของวันนี้นะครับหรือว่าผลของการทำงานวันนี้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็การเงินนะครับในช่วงวันนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงินนะมันจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของ บ้านนะครับซื้อของเข้าบ้านหรือว่าซื้อของให้ใครที่เรารักและผูกพันหรือเราถูกใจนะครับค่าใช้จ่ายวันนี้เป็นอีกอย่างคือเรื่องของการ กินของ อร่อยๆนะครับวันนี้จริงๆมีลาภปากนะคนราศีกรกฎทานอะไรจะอร่อยเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องน้ำหนักตัวใครที่ห่วงเรื่องน้ำหนักตัวนะครับและประการต่อมาท่านที่กรกฎนะครับใครที่มีความรักนะครับหรือว่าคนที่โสดอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่ารู้สึกถูกใจหรือว่าผูกพันอะไรกับใครสักคนหนึ่งนะฮะวันนี้วันดีในการพูดคุยในการใกล้ชิดในการสนิทในการมีปฏิสัมพันธ์นะครับมันจะมีมุมที่ทำให้เรามีความสุขหรือว่าช่วยแก้ปัญหาให้แก่กันและกันบางอย่างได้นะครับวันนี้ก็คุยได้แล้วกันเนาะแล้วก็เรื่องของคนที่มีแฟนนะครับวันนี้แฟนจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราสักหน่อยหรือว่า อาจจะยุ่งๆนะครับในภารกิจส่วนตัวของเขา รวมไปถึงแฟนจะ อาจจะยังไงดีล่ะ พูดอะไรที่ไม่ค่อยเข้าหูนะครับบางครั้งเราอาจจะชอบเรื่องใดหรือไม่ชอบเรื่องใดอะไรนี้นะครับวันนี้อาจจะโดนจี้คำพูดหรือว่ากวนประสาทนะประมาณนี้นะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเดี๋ยวให้รู้ไว้ว่าวันนี้อาจจะพ่อแง่แม่งอนกันบ้างอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่องของใครที่มีครอบครัวนะครับมีลูกมีหลานมีสัตว์เลี้ยงนะครับวันนี้ระวังเขาจะป่วยไข้ไม่สบายหรือมีดวงให้เขาบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีดวงที่ทำให้เรารู้สึกว่าห่วงเป็นพิเศษนะครับสุขภาพร่างกายนะครับในวันนี้มันมีอาการเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้นะครับอย่างแรกนะอย่างที่2คือปวดศีรษะปวดหัวนะครับ ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะพยายามนอนให้พอแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆแล้วกันสวครับในวันนี้นะครับในตำแหน่งสวผู้สูงวัยนะครับวันนี้คล้ายๆกันเลยครับคือศีรษะนะครับวันนี้เวียนหัวปวดหัวนะครับหรือว่าเป็นไข้นะครับวันนี้ตัวรุมๆนะครับไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่นะพยายามอย่าออกแดดเยอะหรือว่าอย่าใกล้นะหรือว่าอย่าทำอะไรที่มันเหนื่อยเยอะเกินนะครับมันจะมีดวงที่ทำอะไรแบบเหนื่อยเยอะเกินประมาณนี้เนาะโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีสิงห์บ้างแล้วกันเนาะวันนี้คนราศีสิงห์เรื่องของการงานมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานนะใครทำกิจกรรมกิจการอะไรก็ตามนะครับวันนี้มีเรื่องดีๆใครที่ทำงานหรือค้างคาอะไรบางอย่างอยู่นะครับมันก็มีดวงจบหรือว่าหาคำตอบหรือหาทางแก้ทางออกได้ดีขึ้นท่านที่ค้าขายนะครับวันนี้เน้นเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับถือว่ารายรับเข้ามาที่ค่อนข้างพอใจนะฮะฉะนั้นวันนี้ก็เน้นนะครับยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใสแล้วก็พยายามเป็นกันเองรวมไปถึงเรื่องของการโฟกัสเรื่องของงานนะครับหรือว่าเรื่องของลูกค้าเรื่องของสินค้า Product อะไรก็ตามนะครับเป็นพิเศษหน่อยนะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับบางคนค้าขายก็วันนี้เบื่อเบื่อเซ็งๆอย่าเพิ่งเบื่อครับวันนี้วันดีนะครับเดี๋ยวโอกาสมันจะหมดไปซะนะแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องของ ท่านที่ มีเรื่องเรียกหนี้สินนะครับมันจะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินดีๆหรือว่ามีโอกาสที่จะคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์แล้วสำเร็จนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาความรักคนที่โสดนะครับในวันนี้สามารถคุยกับใครก็จะสนิทชิดเชื้อกันได้มากยิ่งขึ้นวันนี้โอกาสที่จะคุยแล้วมีคำตอบดีๆหรือว่ามีการคุยแล้วรู้สึกสบายใจนะครับวันนี้ก็คุยได้นะแต่อย่าคุยเยอะอย่าคุยนานนะครับ คนราศีสิงห์จริงที่รำคาญนะครับเพราะว่าคุยเยอะคุยนานแล้วรู้สึกว่ารำคาญนะเดี๋ยวมีอะไรต้องทำเยอะๆเลยนะครับฉะนั้นก็เอาแค่หอมปากหอมคอแล้วกันนะวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับวันนี้แฟนจะมีความตึงเครียดก็อาจจะบ่นๆเยอะหน่อยนะครับก็เป็นที่ระบายเขาหน่อยละกันนะบางครั้งก็อาจจะบ่นเรื่องงานบ่นเรื่องคนบ่นเรื่องอะไรก็จุกกระจิกนะครับ แต่บางคนบอกชินตั้งนานแล้วนะจนบางทีจะไม่ชินแล้วนะครับคือบ่นเรื่องหนาอะไรเงี้ยนะเอาเป็นว่าในวันนี้นะครับเรื่องของความรักอาจจะต้อง เป็นที่ปรึกษาหารือหรือว่าเป็นที่เป็นเพื่อนข้างๆเขาสักหน่อยก็แล้วกันเนาะเป็นเพื่อนอยู่ใกล้ชิดนะครับความรักอีกอย่างครับใครที่มีครอบครัวนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีในการที่จะคุยเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าปฏิสัมพันธ์ทำอะไรร่วมกันประมาณนี้ครับวันนี้ก็ดีเป็นพิเศษนะฮะแต่ถ้าใครที่มีลูกแล้วก็มีหลานหรือมีสัตว์เลี้ยงนะครับระวังป่วยไม่สบายด้วยนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายนะฮะในวันนี้ของเราเองนะครับระวังเป็นไข้นะครับแล้วก็มีการเจ็บคอร้อนในหรือว่าต่อมทอนซิลอักเสบนะครับในช่วงวันนี้หรือมีเสมหะนะฉะนั้นวันนี้ต้องดูแลเรื่องของ สุขภาพปากแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะครับนอนเยอะๆหน่อยนะครับชอบนอนดึกกันเนี่ยแล้วก็เรื่องของคนที่สวตำแหน่งสวนะครับวันนี้ ขี้หลงขี้ลืมวันนี้จะลืมนู่นนิดนี่หน่อยมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะใครออกไปนอกบ้านนะครับวันนี้ต้องมีความพร้อมนิดนึงอาจจะมีเรื่องการบาดเจ็บเจ็บเนื้อเจ็บตัว กลับมาแล้วป่วยไข้ไม่สบายได้ง่ายหรือว่าไม่ค่อยสบายตัววันนี้อย่า ออกไปข้างนอกนานนะฮะ นัดหมายอะไรเสร็จปุ๊บไม่ต้องระเหยนะครับกลับบ้านเถอะเนาะกลับบ้านแล้วก็มาพักผ่อนนะครับวันนี้ save ร่างกายเป็นระยะระยะอย่าใช้ร่างกายเยอะเกินนะครับเดี๋ยวป่วยไม่สบายได้ครับต่อมาชาวราศีกันนะฮะ ในช่วงวันนี้นะครับพื้นดวงเรื่องงานมันจะต้องโดนใช้ไหว้วานทำอะไรเพิ่มเติมเรื่องงานมีโอกาสที่จะมีจ็อบพิเศษเข้ามาเรื่องงานมีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือนะครับ กันในข้อดีหน่อยนะครับสมมุติว่าเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามนะครับจะมีคนช่วยเหลือวันนี้ปัญหาต่างๆที่มันติดติดขัดนะครับมันจะค่อยๆเริ่มคลี่คลายลงไปบ้างมีสัญญาณดีๆมีข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างนะครับช่วงนี้เน้นเรื่องของการเงินเป็นพิเศษใครที่ค้าขายใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมหรือว่าทำงาน จะฟรีแลนซ์อะไรก็ตามนะครับเน้นถ้าสมมุติว่ามีงานเข้าคุณรับให้หมดเลยนะฮะถ้าจัดตารางได้นะแล้วก็อะไรที่ เป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือเงินทองนะครับช่วงนี้โฟกัสเป็นพิเศษหน่อยผมว่ามันเป็นช่วงที่จะมีข่าวดีๆมีเงินเข้ามีโชคลาภอะไรประมาณนี้นะ โชคบางทีอาจจะเป็นโชคจากงานโชคจากเงินโชคจากเรื่องของทรัพย์สินบางอย่างอะไรก็ตามนะครับก็วันนี้ก็ถือว่ายุ่งยุ่งวุ่นๆแต่ว่าก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับพยายามอย่าฟุ้งซ่านนะครับในช่วงนี้ดวงมันจะมีเหตุให้ฟุ้งซ่านคิดมากเยอะหน่อยนะครับพยายามอย่าคิดลบแล้วกันนะครับอย่าคิดด้านลบเยอะเกินนะผมว่ามันมีมุมดีๆหรือว่าโชคดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรามุ่งหวังในระยะอันใกล้นี้นะฮะรวมไปถึงคนที่โสดนะครับในช่วงนี้ความรักนะฮะมัน ก็ดีขึ้นนะผมว่าคุยกันได้คล่องปากง่ายขึ้นเพียงแต่ว่าต่างคนต่างอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคก็รักกันดีอยู่แหละแต่ก็มันก็งอนๆหรือว่ารู้สึกน้อยใจอยู่บ้างถ้าไม่ได้เจออะไรประมาณนี้นะ แต่สำหรับบางคู่นะบางคู่เฉยๆนะครับไม่เจอก็ไม่เจอก็แฟร์ดีฉะนั้นวันนี้โฟกัสเรื่องของการงานกับการเงินดีเป็นพิเศษความรักมันจะอยู่ช่วงกลางๆออกไปทางบวกนิดนึงละกันเนาะส่วนท่านที่มีคู่มีแฟนหรือมีคนที่เรารักและผูกพันนะครับวันนี้ความรักค่อนข้างไปได้สวยนะผมว่าถ้าจะทำอะไรร่วมกันหรือว่ามีเหตุปัจจัยที่เขาทำให้เรามีความสุขหรือว่าช่วยแก้ปัญหาบางสิ่งให้กับเราได้นะครับความรักก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าด้วยภารกิจหน้าที่เขามันก็ทำให้เวลามีให้กันน้อยลงหรือว่ามีปัญหา เรื่องอะไรก็ตามเราอาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียวนะครับในช่วงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ผมว่าเน้นเรื่องโฟกัสเรื่องเงินกับงานดีกว่านะถ้าใครที่สามารถที่จะ speed เรื่องงานหรือเงินหรืออะไรก็ตามนะครับพอคาดหวังได้แหละนะอะไรที่เราคาดหวังอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายครับที่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็เรื่องของเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆบางคนจะมีการเจ็บคอด้วยนะแล้วก็เรื่องของสวครับในวันนี้เรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนขึ้นปวดหัวปวดคอนะครับความดันขึ้นนะต้องระมัดระวังใครที่เป็นความดันด้วยนะรวมไปถึงนะครับมีอาการปวดหลังและเข่านะครับช่วงวันนี้ร่างกายไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะครับโอเคมาดูบทสรุปครับคนราศีกรกฎนะครับวันนี้การทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็ จริงๆว่าไป คนกรกฎเนี่ยมีงานเร่งงานด่วนหรือมีเซอร์ไพรส์นะครับพยายาม speed งานนิดนึงหรือว่าเคลียร์งานอะไรบางอย่างเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของคนนะวันนี้จะวุ่นๆนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าโดยรวมผลประกอบการหรือผลกำไรหรือว่าผลงานนะครับในวันนี้ก็ค่อนข้างพอใจนะฮะแล้วก็เสน่ห์ของคนราศีกรกฎนะครับวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าสีสว่างสดใสใช้สีมงคลก็ยังได้นะครับต่อมาชาวราศีสิงห์นะครับผู้ที่เกิดในราศีนี้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรสิ่งใหม่ๆมีการได้เดินทางอะไรสั้นๆก็ได้รวมไปถึงเรื่องของหมุนเงินนะครับหรือว่าคุยเรื่องผลประโยชน์ก็ประสบความสำเร็จดีแต่ช่วงนี้เรื่องของแฟนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักหน่อยนะก็ทำอารมณ์นิดนึงแล้วกันผมว่าวันนี้จะยุ่งๆมากกว่านะครับแล้วก็มีข่าวดีๆมีโชคฟลุกๆนะเผื่อๆจะเป็นเรื่องเงินด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของเสน่ห์ของราศีสิงห์วันนี้เสื้อผ้านะครับเน้นทูโทน2สีและหน้ากากอันที่เราถนัดที่สุดนะครับวันนี้อาจจะพูดคุยเยอะเป็นพิเศษเนาะแล้วก็ต่อมาครับชาวราศีกันย์นะฮะวันนี้เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆนะครับความเข้มเป็นพิเศษหรือว่า accessory เครื่องประดับเครื่องตกแต่งร่างกายนะครับวันนี้ก็เน้นสีเข้มๆเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหโทนเดียวกันเลยนะ แล้วก็ต่อมาแล้วก็อะไรๆอ่อนหน้าตานะครับวันนี้แต่งหน้าอ่อนๆนิดนึงนะครับแต่งหน้าอ่อนยิ้มแย้มแจ่มใสใช้ตายิ้มฝึกตายิ้มเข้าไว้นะครับ ตาสายตาดึงดูดโชคลาภได้นะครับแล้วก็กิจกรรมในที่การงานวันนี้คาดหวังได้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วก็มีคนใช้ไว้วานเราแล้วก็มีคนช่วยเหลือเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็มีข่าวดีๆเกี่ยวเรื่องงานแล้วก็เรื่องของการเงินด้วยนะครับแล้วก็ระวังสุขภาพมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับรวมไปถึงท่านที่ฟังคลิปนี้ช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับ ก่อนนอนก็แผ่เมตตาหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนวันนี้อาจจะฝันอะไรแปลกๆหรือว่าฝันมั่วๆนะครับหรือว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวตื่นสะดุ้งกลางดึกกลางดึก ตื่นสะดุ้งกลางดึกโอเคนะแล้วก็ใครฟังคลิปนี้ครับในช่วงวันพุธนะฮะก็ขอให้มี สิ่งดีๆเรื่องดีๆครับเข้ามานะครับอะไรที่คาดหวังให้สำเร็จสมปรารถนาครับลาไปก่อนมีความสุขมากๆครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะฮะสวัสดีครับ